มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิ้ล หัทยา น้ำตาไหล แถลงเปิดใจครั้งแรก ถือเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญอีกครั้งของวงการบันเทิงบ้านเรานะคะ หลังมีรายงานว่าตั้ว ศรัญยู วงษ์กระจ่าง นักแสดงผู้กำกับชื่อดังวัย 59 ปี ได้เสียชีวิตลงแล้ว จากอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย ด้านภรรยาอย่างเปิ้ล หัทยา วงษ์กระจ่าง ก็เพิ่งจะโพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมพร้อมข้อความสุดท้าย อยากให้เวลาเดินช้าๆ ขอเวลาสักหน่อย พร้อมกับภาพวิวจากตึกภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬา ซึ่งคาดว่าเป็นช่วงเวลาก่อนที่สามีจะจากโลกนี้ไปไม่นานค่ะ ล่าสุด เปิ้ล หัทยาแถลงเปิดใจครั้งแรก หลังสูญเสียสามีสุดที่รัก ตั้ว ศรัญยู ระบุว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุล้มกลางกองถ่าย จนล้มป่วย และตรวจพบมะเร็งนั้น ซึ่งก็ยังเชื่อมั่นว่าจะรักษาหาย แต่แล้ววันนี้ก็มาถึง ซึ่งที่ผ่านมาพี่ตั้วสู้มาตลอด ทั้งออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง ทั้งนี้ระหว่างสัมภาษณ์นั้น เปิ้ลพยายามเข้มแข็งกลั้นความรู้สึก แต่แล้วก็มีบางช่วงปล่อยน้ำตาออกมาค่ะ พี่เปิ้ลเองเปิดเผย ก่อนเกิดเรื่องเคยคุยกันว่าจะไปบ้านพี่สาวที่อยู่เกาหลีค่ะ จะไปเที่ยวทะเลกันหลังจากหายป่วย ลูกสาวเรียนจบจะช่วยงานในส่วนไหนบ้าง แต่แล้วก็ไม่มีโอกาส สำหรับการสวดพระอภิธรรมศพจะมีตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีของทุกวัน ก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 18 มิถุนายน เวลา 17 นาฬิกาที่วัดนาคปรก ศาลาเศรษฐี ซอยเทอดไท 49 ภาษีเจริญ ด้านนายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่าประเทศไทยนั้นมีผู้ป่วยมะเร็งทั้งหมดปีละ 122,757 ราย มะเร็งตับและท่อน้ำดีถือเป็นมะเร็งที่พบเป็นอันดับหนึ่งในเพศชาย และอันดับสองในเพศหญิง จากข้อมูลทะเบียนมะเร็งประเทศไทยในปี พ.ศ. 2558 พบว่ามีผู้ป่วยมะเร็งตับรายใหม่ 20,671 ราย ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต 15,912 ราย ซึ่งมะเร็งตับที่พบมากในประเทศไทยมี 2 ชนิดก็คือ มะเร็งของเซลล์ตับแล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีตับ โดยพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือค่ะ สาเหตุของมะเร็งตับเกิดจากการเป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบชนิดบี ส่วนสาเหตุของมะเร็งท่อน้ำดีนั้นเกิดจากพยาธิใบไม้ตับ ร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีดินประสิว และไนเตรตนะคะ เช่น ปลาร้า ปลาจ่อม ปลาส้ม แหนม นอกจากนี้นะคะ การดื่มสุราเป็นประจำ การรับสารพิษอะฟลาท็อกซิน ที่เกิดจากเชื้อราบางชนิดนะคะ ที่พบในอาหารประเภทถั่ว ข้าวโพด พริกแห้ง รวมถึงไวรัสตับอักเสบชนิดซี ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ค่ะ ขณะที่นายแพทย์จินดาโรจนเมธินผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กล่าวเกี่ยวกับอาการของมะเร็งตับนะคะ พบว่าผู้ป่วยแต่ละรายนั้นมีอาการแสดงแตกต่างกันออกไปค่ะ โดยทั่วไปมักจะไม่มีอาการในระยะแรก อาการส่วนใหญ่ที่พบนะคะก็คือแน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อเป็นประจำนะคะ รวมถึงอ่อนเพลีย น้ำหนักลด ปวดหรือว่าเสียชายโครงด้านขวา อาจจะคลำพบก้อนในช่วงท้องนะคะ ตัวเหลืองตาเหลือง ท้องโต และมีอาการบวมบริเวณขาทั้งสองข้างเป็นต้นค่ะ หากว่ามีอาการเหล่านี้ควรจะปรึกษาแพทย์ เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย เช่น การตรวจเลือดดูความผิดปกติ การทำงานของตับ การตรวจระดับอัลฟาฟิโตโปรตีน การอัลตราซาวด์เพื่อดูก้อนที่ตับนะคะ การเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือว่าการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กเป็นต้นค่ะ ผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติกล่าวต่อว่าการรักษามะเร็งตับแล้วก็ท่อน้ำดีนั้น มีหลายวิธี ซึ่งจำเป็นต้องประเมินโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ความเหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย เนื่องจากมีปัจจัยที่ต้องคำนึงหลายประการค่ะสำหรับการป้องกันโรคทำได้โดยการให้วัคซีนไวรัสตับอักเสบชนิดบีในเด็กแรกเกิดทุกคนนะคะ ไม่รับประทานปลาน้ำจืดค่ะ ปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตและก็พฤติกรรมสุขภาพนะคะ รับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารก่อมะเร็ง เช่น อาหารที่อาจมีสารปนเปื้อน สารอะฟลาท็อกซิน อาหารที่มีดินประสิว และอาหารหมักดองเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะหากสงสัยว่ามีความเสี่ยงต่อมะเร็งตับ ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคตับเรื้อรัง หรือมีประวัติเป็นโรคตับอักเสบนะคะ ควรรับการตรวจหามะเร็งอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้สามารถรักษาได้อย่างทันท่วงที และลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งตับได้ค่ะ ทางทีมงานมดข่าวพาเพลินเอง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัววงกระจ่างด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ